ยินดีกับนักวิ่งที่วิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ
ทุกท่านจะเห็นนะฮะมันจะมีสติกเกอร์เป็นรูปรถ รุ่น Cinquecento Fiat นะฮะซึ่งเราใช้รถรุ่นนี้นะครับของแบรนด์ La Sportiva ในการโปรโมทในยุคแรกๆช่วงการก่อตั้งของแบรนด์นะครับ เราจะให้ไว้ด้วยนะครับเป็นที่ระลึกนะครับ
สำหรับอุปกรณ์บังคับนะคะแก้วน้ำส่วนตัวทุกท่านจะต้องมีมาเองนะคะส่วนช้อนส้อมถ้าไม่มีขอรับได้ที่จุดลงทะเบียนนะคะเพราะว่าในเลสเราไม่มีแก้วและช้อนให้นะคะ
ใช่ครับ เราไม่มีฮะ เราไม่มีตังค์ให้ด้วยฮะ คนละสไตล์กับเมื่อวานเลยอ่ะ
มุ้งมิ้ง ใช่ถูกต้องเราจำไม่ได้เลย
อยากสอบถามพี่แปงหน่อยว่า
ค่ะ
พี่แปงมีความรู้สึกอย่างไรกับงานนี้บ้างครับ
ครับ อ๋อ ต้องทำเสียงหล่อด้วยนะครับ ก็ขอบคุณนักวิ่งทุกท่านนะครับที่มาเขายายดานะครับ แล้วก็ทางลาสวัสติว่าเองก็ภูมิใจนะครับ แล้วก็ยินดีมากๆที่ได้มาเป็นส่วนร่วมใน race นี้นะครับครับผม
แล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับท่านนึกถึงรองเท้าเทรลนะครับให้นึกถึงพี่แปงเพราะพี่แปงมีลาสปอร์ติว่านะครับ
ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยสิครับ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากค่ะนะคะเป็นเวลา
ขอเชิญพี่แปงถ่ายรูป
ตี 5:58 นาที 29 วินาทีนะคะ
แหมอยากจะลงไปวิ่งจังเลย
อยากวิ่งเหรอ
ไม่อยาก
อดใจรอสักครู่เดียวนะคะตอนนี้58 นาที 49 วินาทีแล้ว
49 วินาทีแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเหลือเวลา1 นาทีนิดๆ
พร้อม พร้อมไม่พร้อมไม่พร้อมก็ต้อง
พร้อมไหมล่ะจ๊ะ
โอเคนะคะขอให้พี่ๆทุกๆคนนะคะสนุกสนานกับการวิ่งกับ BigBlueKYT ขอให้กลับมาแบบสวยงามนะคะ จบแต่ไม่เจ็บแม่ บ๊ายบาย
ไล่เก็บสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่ ไล่เก็บไล่เก็บ
เอาทำไมไม่ไปด้วยกันอ่ะ
ฮะ20เหรอ โชคดีโชคดี โชคดี เจอกันเที่ยง เก็บเก็บเก็บ
แอดโซกแอดโซก นี่ปิดท้ายนี่ปิดท้ายนี่
ปิดท้าย ปิดท้ายพี่ปิดท้าย